สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กล่องนี้เลยนะฮะ YMS-08B Dom Test Type ครับ อันนี้จะเป็นจากภาค Gundam The Origin นะฮะ ตัวนี้จะเป็นภาค The Movie นะฮะ ที่เขา เอามา เรียงเนื้อเรื่องใหม่นะฮะ โอเคครับ เรามาดูที่กล่องกันเลยดีกว่าครับ นี่คือ ด้านหน้ากล่องนะฮะ ก็คือจากภาค The Origin นะฮะ msd ก็ย่อมาจาก Mobile Suit Discovery ครับ จะเป็นไฮเกรด1:144 นะฮะ ด้านข้างกล่องนี้ก็คือจะเป็น ตัวด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าพร้อมกับ beam บาซูก้าแล้วก็ beam saber นะฮะ เป็นลำดับที่ 7 ของซีรีส์นี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้น่าจะออกมา 10 ตัวแล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค นี่ก็คือด้านข้างกล่องที่ใส่กับ Action Base นะฮะ รวมถึง จุดขยับของเจ้าตาเดียวนะฮะ สติกเกอร์นะครับ ราคา 2,000 เยนครับผม มา แกะกล่องเลยดีกว่าครับ ก็จะมีนะฮะ 1 ถุง 2 ถุง 3 ถุงนะฮะ 4 ถุง มีทั้งหมด 5 ถุงนะฮะ แล้วก็ คู่มือนะครับ เรามาดูคู่มือกันก่อนเลยดีกว่าครับ ก็จะแสดงในส่วนของแผงทั้งหมดนะฮะ ซึ่งมีทั้งหมด 14 แผงนะฮะ รวมกับ เจ้า beam saber ด้วย ที่มาเล็กชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นเล็กเป็นชิ้นใสนะฮะ ทั้งหมด 14 แผงนะครับ นี่เป็นแผงการต่อทั้งหมดนะฮะ เรามาเริ่มกันที่แผง A1 นะฮะ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นกระโปรงมั้งฮะ แล้วก็น่าจะเป็นไหล่หน้าอกเนาะ แผง A2 ครับ ก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนนี้นะฮะ ที่ตัดออกมา เห็นไหมฮะ A2 ครับ แผง B1 ครับ ก็น่าจะเป็นส่วนของเท้านะฮะ แผง B2 ครับ ก็น่าจะเป็นส่วนนี้ที่ตัดออกมา เห็นไหมครับ แผง C2 ครับ จะเป็นชิ้นส่วนใส แผง D1 ครับ ก็จะมีมือนะฮะ แผง D2 ครับ ก็เหมือนกันครับ หักออกมาจากแผงนี้ แผง E1 ครับ แผง E2 ครับ แผง F ครับ แผง F นี่ก็น่าจะเป็น บีมบาซูก้าทั้งหมดเลย แล้วก็ แผง G ครับ SB1 นะฮะ จะเป็นบีมเซเบอร์ PC ครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ จะเป็นสติกเกอร์ครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของกล่องของเจ้า DOM Test Type นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับติดตามชมนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันคลิปหน้านะฮะ ว่าเราจะ fast build ออกมาแล้วเป็นยังไง ขอบคุณที่รับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะฮะ สำหรับสมาชิกใหม่ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ